สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา วิ่ง Haruna นะครับ ด้วยเลเวลคน สี่สิบ นะครับ ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมครับ นะครับ ส่วนเครื่องผมจะใช้เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ Overdrive สามสิบ Max แปดร้อยห้าสิบ ครับ ส่วนคุมจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ม่วงนะครับ เซตแต่งนี่จะเป็นกาบูนะครับ แล้วก็เซตนกเขียวนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ
มาครับ แนะนำให้เลือกเซิร์ฟที่ รถเยอะๆนะครับ เราจะได้เก็บหลอด หัวใจได้ง่ายครับ เพราะเราต้องทำให้มันเยอะตลอดเวลาครับ เพราะเราเวลน้อย เขียวเราก็แทบเขียวไม่ขึ้นครับ บวก สี่ร้อยสามสิบหก เองครับ ถึงสะพานก็น่าจะได้เก็บหลอดครับ ต้องเก็บให้เขียวนะครับ ครับรถเยอะครับนี่สะพาน โอ้ย ผมพลาดแล้วรถชน นะครับไปเลยครับ เดี๋ยวผมกลับมาเก็บใหม่ได้ครับ ไปเลยครับ ผมมาเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นอ้อมแต่รถเยอะครับ โอ้ย ผมพลาดชน พอเข้าอุโมงค์นะครับ เราต้องทำ ความพึงพอใจให้เยอะหน่อยนะครับ อันนี้ผมถือว่าผมทำได้น้อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีรถเลยครับ เราต้องใช้ความเร็วเอา เฉียวก็แทบไม่ขึ้นเลยครับ ผมจะต้องวนไปเก็บรถครับ ผมพลาด แนะนำให้เก็บเป็นเขียวนะครับ แต่ผม เก็บไม่ดีครับ ก็เลยเป็นหลอดเหลือง อันนี้ครับ ถ้าซอยรถเยอะให้กด เจ เลยครับ ผมงงอยู่ครับ อ้าว รถหาย ครับ มี มีรถครับ มีรถ ก็จะกลับมาตรงสะพานที่เดิมครับ โอ้ ผมชนบ่อยมากเลยครับ ไม่ ไม่ค่อยถนัดการเบี้ยนครับ ครับ ไปเลยครับ ผมพลาดไปแล้วครับตอนนี้ ด้วยมีรถให้ผมเก็บถึงไหม โอ้ จะมีรถให้ผมเก็บอยู่ครับ เอาหลอดแดงนะครับ ผมผ่าน
สรุปนะครับ วิ่ง Haruna เวลสี่สิบผ่านอยู่นะครับ แต่ก็ยากยากอยู่นะครับ ถ้าผมไม่ได้เครื่องจากตัวเก่า แล้วก็ของแต่งนะครับ คงไม่ผ่านนะ คงยากนะครับ ทั้งได้ทั้ง buff อีกนะครับ ผมแนะนำว่าประมาณเวลสี่สอง สี่สามน่าจะวิ่งผ่านได้อยู่นะครับ ผมว่าน่าจะสี่สิบน่าจะวิ่งซิสเตอร์ก่อนนะครับ น่าจะชิลกว่านะครับ เพราะว่าได้เต่าทองเหมือนกันครับ เปิดเอาเซตแต่งมาขายครับ จะต้องใช้ดวงนิดนึงนะครับ ถ้าชอบกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ